ถ้าพูดถึงปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับเรื่องของอะไรที่บ้านพังนะครับซ่อมบ้านหรือว่า maintenance บ้านเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่น่าเบื่อนะครับแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มองเห็นว่ามันคือโอกาสทางธุรกิจนะครับจนกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตได้อย่างดีเลยในทุกวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่รัชแห่ง FIXZY ครับเรื่องราวที่ไปที่มาเป็นยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้เราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆครับมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยเราอยู่กับพี่รัชซึ่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจสตาร์ทอัพคนหนึ่งนะครับจริงๆพี่รัชเองก็มีโอกาสไปถ่ายทอดให้นักศึกษาฟังอยู่บ่อยๆด้วย
ก็มีบ้างครับใช่ใช่
อืมครับ ก็เลยคิดว่าเออผมเคยคุยกับนักศึกษาแล้วเขาก็ชอบ session ที่พี่ไปแชร์
อ๋อครับผม
ผมก็รู้สึกว่าเสียดายเนาะนักศึกษาไม่กี่สิบคนได้ยินอยากให้คนได้ยินกันเยอะกว่านี้อยากให้คนรู้จักที่ไปที่มามากกว่านี้
อืม อ๋อได้ ครับผม
จริงๆอยากให้พี่รัชเล่านิดนึงครับว่าตอนนั้นเราเราเห็นอะไรทำไมเราได้มาทำธุรกิจตรงนี้เพราะว่าได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เรียนด้านธุรกิจมาเลย
อืมจริงๆความรู้ทางด้านธุรกิจเป็นศูนย์เลยไม่มีไม่มีเลยก็เป็นเป็นวิศวกรเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็คือจบอ่าวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์มาก็ก็เป็น คนเขียนโปรแกรมมาก่อน
อ๋อคือเป็นโปรแกรมเมอร์
นะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนก็เขียนโปรแกรมให้กับอ่าบริษัทเอกชนนะครับแต่พอรู้ตัวพอดีโชคดีรู้ตัวไวว่าเอ้ยทำงานได้ประมาณหกเดือนก็รู้แล้วว่าเราไม่ชอบเขียนโปรแกรม
อ๋อ
ก็เลยก็เลยลองหาอย่างอื่นทำดูก็ตอนแรกก็ไปทำเกี่ยวกับ infrastructure ก็ดูแลระบบ
อ๋อก็ยังเกี่ยวกับสายคอมพิวเตอร์อยู่เพราะว่าเรียนทางนั้นมา
ใช่ ใช่ก็ดูแลอันนี้ดูดูอยู่นานอยู่ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ทางแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
สองปีสามปีรู้ว่าไม่ใช่ทาง
ใช่รู้แล้วว่าสายเกี่ยวกับอะไรที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์อะไรนั่นไม่น่าใช่ทางเราละ
แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มธุรกิจเนี่ยตอนนั้นคือไม่ได้มีความรู้ธุรกิจเลย
อ่าโอเคความความรู้ทางด้านธุรกิจเป็นศูนย์เลยไม่มีไม่มีความรู้เลย
อ๋อเป็นศูนย์เลย
ศูนย์เลย
แล้วไม่ได้ไปแบบว่า take course เรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออพี่เป็นคนประหลาดคนหนึ่งแบบพี่ไม่ชอบเสียเวลา take course เรียนอันเนี้ยเป็นข้อเป็นจริงเป็นข้อเสียนะไม่ดีไม่ดีเออ
อ๋อ เออเออเออครับแล้วตอนตอนนั้นเห็นอะไรครับทำไมถึงอยู่ๆจับพลัดจับผลูยังไงมาทำธุรกิจได้
คือความจริงทุกคนเราก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวแหละก็อยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ตัดสินใจลาออกครับแล้วก็ชวนเพื่อนออกมาทำด้วยกันธุรกิจแรกก็ยังก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่สตาร์ทอัพนะก็ออกมาเปิดพวกแบบเป็นเอเจนซี่โฆษณาทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮะ ตอนนั้นเห็นอะไรครับทำไมทำไมถึงเลือกที่จะทำเอเจนซี่โฆษณา
โอ้ตอนนั้นต้องเรียกว่า ตามเพื่อน เพื่อนทำนิตยสารทอง
อ๋อ
เห็นแล้วอยากทำบ้างแค่นี้เองตอนนั้นเรื่องแค่นี้เลยไม่มีความรู้ไงเห็นเขาทำได้เราอยากทำบ้าง
อ๋อก็ ก็คือเห็น เหมือนกับว่าเราเห็นเดี๋ยวนี้คนเห็นคนเปิดร้านกาแฟ
อะไรอย่างนั้นอะ
ก็เลยอยากเปิดบ้างถูกไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อแล้วแล้วพยายามทำสิ่งในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้พยายามทำสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อยู่นานไหมฮะตรงนั้น
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนเจ๊งสนิทครับ
แล้วฮะแล้วตอนนั้นลงทุนไปเยอะไหมครับ
จริง ก็ประมาณตกต่อเดือนละประมาณห้าหกหมื่นครับ
ก็เงินเก็บที่
ก็เงินเก็บเงินเก็บที่สะสมมาแหละใช่แล้ว
ทำมาตอนทำงาน อ๋อแล้วก็รู้ตัวว่าไม่ใช่อีกทีหนึ่ง
ครับก็รู้ตัวไม่ใช่
แล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรฮะ
จุดเปลี่ยนคือเราก็เลยกลับมาทำ software house อีกรอบหนึ่งกับเพื่อนนั่นแหละ
อ่า software house ก็คือบริษัทที่รับเขียนโปรแกรมถูกไหมลูกค้าอยากได้อะไรอยากได้เว็บอยากได้แอปแบบไหนเราเขียนให้
ใช่ ใช่ อ่าก็ customize เขียนให้เขาถูกต้องประมาณนั้นก็
อ๋อ อันนั้นก็เป็นของบริษัทของตัวเอง
เป็นบริษัทตัวเองใช่
อ่าคือก็ยังเป็นในมุมของ programming เหมือนเดิมเขียนโปรแกรมเหมือนเดิมแต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่เพราะ ใช่เรารู้สึกว่าเราเราถนัดทางนี้คือเราไปทำอย่างอื่นแล้วมันไม่รอดไงเราก็เลยว่าเอ้ยเอาสิ่งที่เราถนัดที่เราเข้าใจมาก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็เขียนโปรแกรม
อ๋อ
อ่าเพื่อนที่ที่เป็น co-founder เขาก็เขียนโปรแกรมได้แล้วเขาเขียนเก่งไงเราก็เลยชวนเขามาทำ
ครับ
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มได้เริ่มเป็นเซลล์ก็คือออกไปขายโปรเจกต์
หมายถึงตัวเองเป็นเซลล์เองด้วย
ใช่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นคือก็ทำกันอยู่มีมีน้องช่วยโปรแกรมเมอร์อีกสองคนก็คือมีอยู่สี่คนก็ไม่มีคนขายมีโปรแกรมเมอร์สามคนเราก็ต้องเป็นคนออกไปไป
ครับ
present
อ๋อคือมันไม่ได้เป็นด้วยความอยากเป็นแต่คือบริบท
ใช่จำเป็นจำเป็นต้องเป็น
มันจำเป็นต้องทำโอ้นี่เปลี่ยนมาเยอะนะครับจากโปรแกรมเมอร์ไปเป็นวิศวกรระบบ
<laughs> จำเป็นต้องทำ อือฮึ อ่า
ใช่ไหมไปเป็นเอเจนซี่โฆษณา
อ่าประมาณนั้น
<laughs> แล้วก็มาเป็น software house เจ็ดก็ต้องมาเป็นเซลล์อีก
ต้องเรียกว่าเอเจนซี่โฆษณายังยังไม่ทันได้เป็นดีกว่าได้ลองทำแล้วแบบรู้สึกมันมันก็เจ๊งเลยอ่ะมันทำไม่ได้เราไม่เป็นเลยเสียหายคือเราเราเราไม่รู้เลยมันทำยังไง
อ๋อแต่ก็เสียหายไปเยอะ อ๋อ โอ้บทเรียนน่าสนใจ
เออ
เออได้เรียนรู้อะไรไหมครับช่วงนั้น
ก็จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นมันก็ยังต้องต้องบอกมันย้อนกลับไปค่อนข้างนานแล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็ยังรู้สึกว่าก็ไม่ได้สะทกสะท้านเท่าไหร่นะพูดตรงๆนะว่าเราไม่ได้สะทกสะท้านเรารู้สึกว่าแบบเรายังซ่าได้ก็จริงแล้วการการออกมาทำ software house ก็ยังรู้สึกแบบก็ยังซ่าอยู่นะจริงๆแล้วมันมีความเจ็บปวดของ software house อยู่อยู่บ้างอะไรเงี้ยเวลาเราออกไปเซลล์คือเราเซลล์ไม่เก่งไง
อืม อ๋อครับจริงๆต้องจริงต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า
เออ
Nop กับพี่ราชรู้จักกันมาสักสักพักหนึ่งเนาะ
โอ้หลายปีแล้วเหมือนกัน
เออแล้วก็เราทำสตาร์ทอัพต่างคนต่างทำแหละแต่ว่าเจอกันอย่างวันนี้ก็มาเป็นกรรมการตัดสินน้องๆที่แข่งสตาร์ทอัพคนจะทำธุรกิจตัวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเขาก็จัดงาน
ครับ ใช่
Startup Thailand ให้เด็กๆที่มีไอเดียเขาเขามาทำนะครับซึ่ง Nop เห็นพี่ราชมาเยอะแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับน้องเยอะมาก
อืม อืม ครับ
อยากให้ฝากข้อคิดนิดนึงสิถึงคนที่กำลังบอกว่ามีไอเดียอยากจะทำธุรกิจหรือกำลังจะทำธุรกิจแต่ไม่มีความรู้ธุรกิจเลยซึ่งมันมันคือพี่รัชเลยผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้นะ
ครับ คือคือถ้าพูดคำว่า start with why มันอาจจะดูเฉยๆนะแต่ว่ามันเรื่องจริงไงคือว่าผมเริ่มทำธุรกิจหลายตัวไม่ได้เริ่มจากคำว่าทำไมเลย
อ่า start with why ก็คือให้เริ่มต้นจากคำว่าทำไมถูกไหมมันมี
ใช่
what how
how why
แล้วก็ อ่า why
แล้วก็ where who อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับก็คือคำถามแต่ start with why คือให้เริ่มจากคำว่าทำไม
อ่า คำถาม ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับ
คือคำนี้มันอาจมันอาจจะได้ยินกันมานานแล้วแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่คือว่าเราเริ่มทำธุรกิจเพราะอะไรครับทำไมเราต้องทำธุรกิจนี้ทำไมคนต้องมาใช้ของของเราเนี่ยเริ่มด้วยด้วยคำพวกนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่ามันไม่มีมันไม่มีทิศทางว่าเราทำไปทำไม
ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกที่เริ่มนิตยสารเนี่ยก็เกิดจากว่าก็อยากทำ
อยากทำทำทำขึ้นแต่ไม่รู้ว่าบริบทมันคืออะไร
แต่ไม่ได้ ไม่ได้สนใจว่าลูกค้าจะซื้อนิตยสารเราทำไม
ใช่
ลูกค้าจะซื้อโฆษณาทำไมอ่าไม่ได้เคยถามตรงนั้น
ไม่เคยตั้งคำถามเลย ใช่ไม่เคยตั้งคำถามเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขายยังไง
อ่า
เออเริ่มแบบว่าเอ้ยเราทำ production ได้เราทำรูปภาพได้อะไรเงี้ยเออเราทำประกอบเล่มได้อะไรประมาณนี้
เออดังนั้นไม่ใช่แค่ธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับมันรวมไปถึงทุกธุรกิจเลยอะสมมติบอกว่า
ทุกธุรกิจ
เห็นคนเปิดร้านกาแฟอยากจะเปิดบ้างจะได้ประสบความสำเร็จ
โอ้ได้เจ๊งแน่นอนบอกเลย
เออ ทำไมลูกค้าทำไมคนแถวนั้นถึงจะมาร้านเรา
ถูกต้อง
ทำไมคนทั่วกรุงเทพต้องขับรถมาไกลๆเพื่อมาร้านเรา
ครับ
อ่านี่คือนี่คือ why อ่าถ้าไม่เคยถามก่อนถ้าอยากเริ่มก็ก็อยากเริ่มเนี่ยอันนี้เจ๊งแน่นอนถูกไหม
ครับ ใช่ถ้าจะแชร์คือว่า ตอนที่ทำ FIXZY อ่ะคือเราถามตัวเองบ่อยมาก ถามตัวเองถามลูกค้า มันมันมันถึงมีวันเนี้ยไม่งั้นไม่งั้นมันก็แบบมันก็คงจะไปเร็วเหมือนกันถ้าเราไม่ถามก็เยอะ
อืม อ่า เข้าถึงธุรกิจปัจจุบันละหลังจากเป็น software house
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้พี่รัชก็เป็น ซี อี โอ นะครับแล้วก็ co-founder ของบริษัท
ครับ
FIXZY
ครับ
ซึ่ง FIXZY คืออะไรครับพี่รัช
FIXZY เป็นแพลตฟอร์มซ่อมบ้านถ้าพูดกันง่ายๆแต่ถ้าพูดกันแบบสวยๆหรูๆก็เป็นแบบ
อืม
Open Platform สำหรับ Service Provider ที่ได้จะได้มาเจอกับลูกค้าตามที่เราสะสมไว้ในระบบมีทั้ง บี ทู ซี บี ทู บี
ก็คือเหมือนกับว่าบ้านผมก๊อกน้ำพัง
อ่าฮะ
อะไรสักอย่างพังแล้วก็จ้างช่างบางทีผู้รับเหมาไม่จบงานสักทีเลี้ยงไข่อะนะ
ใช่ อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็คือเป็นคนที่รวมช่างซ่อมต่างๆที่มีฝีมือแล้วก็ verify แล้วถูกไหมว่าคนที่เคยมีรีวิวคนนี้ผ่านมา
ช่างซ่อมที่มีฝีมือ อ่าแล้วก็น่าเชื่อถือใช่
ยี่สิบ งานแล้วไม่เคยโกงเลย
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มของ FIXZY
ใช่ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรครับ
ตอนนั้นจริงๆก็เป็นเริ่มจากปัญหาแหละว่าเราเราก็เจอปัญหาแบบเนี้ยเราก็เอาปัญหาเนี้ยไปลองถามคนอื่นว่าเขามีด้วยหรือเปล่า
อืม อืม
ครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
อันนี้ start with why ของแท้เลย
ใช่
คือ why ของตัวเองในฐานะเจ้าของบ้าน
ใช่ ครับ
ว่าโอ๊ยไม่รู้จะไปหาช่างที่ไหน
ใช่ฮะ
ถูกไหมอ่ะแล้วไงต่อฮะ
ก็ก็คุยกับเพื่อนก็เพื่อนก็คือคนที่ทำ software house มาด้วยกัน
อืม
ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีความอยากด้วยแหละว่าเฮ้ยตอนนั้นกระแสสตาร์ทอัพมา สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า มาเนี้ยก็เลยเฮ้ยเราทำเรามาทำอะไรที่เป็นของตัวเองดีกว่า
อ่าคำว่าเป็นของตัวเองคือคืออธิบายเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าคนที่เป็น
ครับ
software house เนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บใจเล็กๆเราทำแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดในชีวิตเราขึ้นมาแต่มันเป็นของคนอื่น
อือฮึ คนอื่นใช่
คือเรารับจ้างคนอื่นทำ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมก็เลยอยากมีผลิตภัณฑ์มี
เป็นของตัวเอง
service ของตัวเองอ่ะก็เลยเป็นที่มา
ครับ ใช่ครับก็เลย
ชื่อ FIXZY มายังไงฮะ
ก็ Fix Easy ง่ายๆเลย
อ๋อ ทำเรื่องซ่อมให้เป็นเรื่องง่ายอะไรอย่างนี้
เออประมาณนั้นแหละก็คิดแค่นี้ก็เอาได้ FIXZY มาก็คือจริงๆชื่อมันออกมาไวมากเลยนะตอนแรกคิดมาตั้งหลายตัวปุ๊บแล้วก็นึกไปมาเฮ้ย
อ่า
Fix Easy FIXZY โอเคจบเอาเลย
แต่มันจำง่าย
จำง่ายครับจำง่ายแล้วก็บ่งบอกถึงตัวว่ามันทำอะไร
มันจำง่ายนะครับ แล้วก็แบรนด์ชัดเจนด้วยโลโก้สีส้มๆ
โลโก้สีส้มเป็นรูปประแจ
ใช่ไหม เออมีมีอีกอย่างหนึ่งพี่รัฐได้ข่าวว่า FIXZY ก็ก็เติบโตมาเยอะมาก
ครับ
ทีนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายสตาร์ทอัพเจ๊งนะหลายบริษัทก็
ครับ
ตายหายหลายบริษัทก็ล้มหายตายจากกันไป แต่ว่าได้ข่าวว่า FIXZY ก็เป็นบริษัทที่เติบโตมากๆท่ามกลางช่วงนี้ด้วย พี่รัชแชร์ให้ฟังได้ไหมครับว่าเป็นไงมาไง
ต้องรู้จักคำคำหนึ่งนะ pivot
Pivot
ใช่ ก็คือมันมีหลายแบบเลยคือทั้ง pivot ปัญหา customer
อืม
ธุรกิจโมเดลธุรกิจ ก็เราทำมาหมดแล้ว
อ่า
ทั้ง customer ทั้งแก้ปัญหาใหม่
อ่า
แล้วก็โมเดลธุรกิจใหม่ตรงเนี้ย
โอเค ภาษาธุรกิจเนี่ยครับว่า pivot คือการเปลี่ยนนะฮะทุกคนเปลี่ยนถ้าสมมติ
เปลี่ยน
pivot problem คือเอ้ยปัญหาที่เราคิดว่าลูกค้าเจอเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
pivot problem คืองั้นเปลี่ยนใหม่แสดงว่าลูกค้าอยากได้อย่างอื่น
ใช่ ลูกค้าไม่ได้อยากได้สิ่งที่เรา
อ่า
กำลังทำอยู่
บางทีทำกับทีมอยู่เพื่อนโอ้ยสุดท้ายเพื่อนไปไม่รอด pivot ทีมฮะเปลี่ยนทีม
นะ pivot ทีมก็มีก็มีเหมือนกัน
อ่าก็มีก็ pivot คือการเปลี่ยนอ่ะ pivot อะไรไปครับ
pivot ทีม ครับผม โอ้ทุกอย่างแล้วก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยพอเริ่ม pivot ก่อน
อ่า
ลูกค้าไม่ใช่หาเราเราตั้งโจทย์ว่าลูกค้าหาช่างไม่ได้
เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ คือลูกค้าหาช่างได้ตามเสาไฟเขาหาได้
อ๋อทำน้ำเสาไฟที่ว่า
เออมันมีเขาหาได้อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วคือลูกค้าหาเขาลูกค้าเขาไม่รู้ว่าช่างที่เขาเรียกเข้ามามันมันมันทำได้หรือเปล่า
รับซ่อมก๊อกน้ำ
มันมันมีมันมีคุณภาพหรือเปล่า
อ๋อ ปัญหาไม่ใช่หาไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าใครมีคุณภาพ
เออ ใช่ไม่รู้คนที่เข้ามามันทำได้หรือเปล่า
อ่า
นั่นแหละคือปัญหาที่แท้จริงที่ต้องแก้
อ๋ออ๋ออ๋อต่อต่อ
ครับ แล้วก็เลยเราก็เลยแก้ พอแก้ปุ๊บมันก็เลยไปไปประกอบกับ business model ที่เราคิดมาเริ่มต้นมันไม่ใช่ ก็ต้องแก้ business model อีก
อืม โอเคครับ
ครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยเติบโตมาขนาดไหนแล้วฮะ
ก็ในขณะอ่าขณะที่ก็บริษัทใหญ่ๆ ที่เป็น property developer หรือว่าแบรนด์อื่นเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจแหละ
อืม
ครับก็ก็ใช้บริการแล้วก็เป็น partner อยู่กับ FIXZY
แล้วก็รู้สึกว่าได้รับเงินลงทุน
ครับ
จำนวนเยอะมากเลยนะฮะเพื่อนๆเป็นเป็นหลักหลักล้าน
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ
ครับ
จากบริษัทใหญ่ๆบริษัทมหาชนของไทยเลย
ครับผม
เหตุผลที่ที่เขาลงทุนในเราเพราะเขาเขาเห็นอะไรความ special ในตัวเราฮะ
คือจริงๆ ถ้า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 พูดตรงๆ คือเขาเห็นเห็นทีมเราที่ตั้งใจทำนะครับ ก็ใช้เวลาระดับหนึ่งแหละ เราก็ไม่ได้บอกว่าเปิดมาปุ๊บได้ได้ทุนเลยแล้วก็เปิดมาปีสองปีนะครับ
อืม
แล้วก็ในตัวไอเดียธุรกิจแล้วก็ตัว pain point ที่มันมีอยู่จริง แล้วมันก็ไปประจวบเหมาะกับอ่ะเขาต้องใช้พอดี
อืม
เขาก็ต้องใช้เหมือนกัน
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็น key หลักเลยนะครับที่เป็นเรื่องของคนที่เริ่มก่อนอะเราเริ่มจากไอเดียที่เราเราคิดขึ้นมาเองเพราะว่านึกออกไหมสมมติสมมติบางทีคนฟังตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยทำตามดีไหมมันมันยากกว่าจะมาถึงตรงนี้อาจจะสามปีห้าปี
ครับ ครับ ครับ
กว่าคุณจะทำแอปจนเสร็จอะป่านนั้นพี่รัฐไปไกลแล้วมีสาขาทั่วประเทศแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องคิดครับว่าไม่ใช่ว่าลอกไอเดียธุรกิจคนอื่นอย่างเดียวแต่อะไรบ้างล่ะที่มันเป็นปัญหาจากวายจากชีวิตของเรานะ
คือจริงๆถ้าถามว่าลอกได้ไหมก็ก็ลอกได้แต่ว่าก็คือมันก็จะมีคำคำหนึ่งครับที่เขาบอกว่ามันดีกว่า existing alternative ยังไง ก็คือถ้าบอกว่าวันนี้จะทำแบบ
อืม
FIXZY ก็ต้องศึกษา FIXZY ก่อน ว่า FIXZY ทำอะไรไปแล้วทำถึงไหนแล้วถ้าเราทำออกมาเนี่ยมันดีกว่าเรายังไง
อ่า
ซึ่ง
ขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะมันก็ยังร้องไม่เลย <laughs> อ่ะก็คือว่าศึกษาศึกษาถ้าอยากทำแบบ FIXZY เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรก็ศึกษาว่า
อืม
FIXZY ทำอะไรและอะไรที่ FIXZY ขาดก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ว่าจะทำออกมาเพราะว่ามันก็ยังมีเขาเรียกว่าช่องว่างในตลาดให้ทำอีกเยอะแต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าเราเป็นเป็น
อืม อืมแต่
service ธุรกิจ service
ครับ
มันก็เลยต้องสะสมเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือมาด้วยระยะหนึ่งซึ่งตอนแรกปีแรกเราก็แบบไม่มีใครคุยกับเราเลยเหมือนกัน
อ๋อ
ปีแรกๆอ่ะเออมันก็ต้องใช้ความน่าเชื่อถือใช้ระยะเวลาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ซึ่งจริงๆแล้วว่าสิ่งที่มันน่าสนใจตรงนี้คือมันมันมีความยากของลูกค้าที่จะเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าต้นทุนในการเปลี่ยน
อือฮึ ใช่ใช่
คือลูกค้า FIXZY มีทั่วประเทศอยู่แล้วฉะนั้นแบบสมมติว่าเราจะเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแทนที่จะว่าโอ๊ยตอนนี้มีเจ้าใหญ่ๆทำอยู่แล้ว
ครับ
FIXZY ลูกค้าทั่วประเทศแล้วแทนที่ว่าจะ โอ้ทำตามดีไหมหรืออะไรดีไหมเนี่ยลูกค้าก็จะใช้ต้นทุนในการเปลี่ยนว่าโอ้เขาต้องทำความรู้จักกับเราใหม่ถูกไหมดังนั้นถ้าใครมีไอเดียธุรกิจนะครับผมว่าอาจจะลองดูว่าอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาจริงๆของเรา
อือฮึ อือฮึ ใช่ที่ยังไม่มีคนแก้อ่า
ว่า เออน่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่า blue ocean เนาะคือเป็นตลาดที่ไม่มีใครแข่งแล้วเราไปตรงนั้นเรากลายเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอน
อ่าครับ แน่นอนใช่
เหมือนวันนี้มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแข่งกันอยู่เราจะไปแทรกเนี่ยมันมันยาก
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง
อาจอาจจะใช้ทุนเยอะ
เออ
กว่ากว่าที่เขามีเขาเขาอยู่
เออ
ครับ
ครับทีนี้พี่รัฐผมอยากรู้ว่าว่าการที่มีคนมาลงทุนกับพี่เยอะขนาดนี้แสดงว่า FIXZY มันต้องมีความเจ๋งที่คนอื่นทำไม่ได้ใช่ป่ะ
ครับ
อันนั้นคืออะไรฮะ
ถ้าเป็น secret sauce เนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องคน
อืม
สองคือระบบหลังบ้านคือจริงๆแล้ว FIXZY ไม่ค่อยได้เปิดระบบหลังบ้านให้คนเห็นเห็นแต่ว่าระบบหลังบ้านในการ matching อ่ะตัวตัวที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นอัลกอริทึมที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่เป็น secret sauce ที่อยู่หลังบ้านนะครับมันทำให้เราเลือกได้ว่าเฮ้ย match แบบ mass แบบแบบ บี ทู บี เนี่ยมันทำยังไงนะครับจนเป็นระบบที่สามารถกับกำหนด
อ๋อ
เอส แอล เอ แบบระดับ Home Service ได้จริง
อ๋อคือหนึ่งคือเรื่องคน
ๆครับเรื่องคน
คัดคุณภาพมาทุกคนแล้วคนไม่ดีเตะออก
ใช่ เตะออกแน่นอน
ดังนั้นมันดีกว่าไปหาตามเสาไฟ
ใช่
อ่าอย่างที่สองก็คือระบบหลังบ้านที่ดูคนที่เหมาะกับบ้านแบบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
บ้านแบบนี้ปัญหาของก๊อกน้ำเสียกับปัญหาของชักโครกนี่มันคนละอันซึ่ง FIXZY รู้ตรงนี้หมดเพราะทำมาเยอะแล้ว
ครับ ใช่ รู้หมด ว่าช่างคนไหนควรจะไปก๊อกน้ำช่างคนไหนควรไปชักโครกสุขภัณฑ์แต่ละอย่างซ่อมไม่เหมือน
อ๋อ อ่ามันไม่ใช่ว่า handyman มาทีเดียวถ้าซ่อมได้ทุกอย่างอันนั้นไม่เก่งแหละถูกไหม
อ่า อันนั้นสมัยก่อนนั่นมันเรื่องของสมัยก่อนคืออาจจะเป็นแบบกระเป๋าไว้เดียวซ่อมทุกอย่าง
อ่าอันนี้ อ่าใช่ส่วนสุดท้ายก็คือ เอส แอล เอ เอส แอล เอ นะครับแปลให้เพื่อนๆฟังมันคือ Service Level Agreement นะครับซึ่งมันก็คือว่าเป็นนโยบาย
อ่า
policy เลยครับว่าช่างต้องทำอะไรเสร็จเมื่อไหร่เช่นคนสมัครมาช่างต้องติดต่อภายในกี่ชั่วโมง
ใช่ อ่า
ช่างต้องซ่อมเสร็จภายในกี่ชั่วโมงกี่วันคุณต้องได้รับการแก้ปัญหาหลังจากนั้นกี่วันมีประกัน
ใช่ ใช่
ซึ่งพวกนี้มันคือมันดีกว่าการไปมองหาช่างตามเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีบ้านมีคอนโดอยู่นะฮะก็ควรจะโหลดแอปติดเครื่องไว้นะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
บอกให้เขาฟังอีกนิดนึงครับ
ได้ครับก็ FIXZY นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือนะครับก็สามารถใช้ผ่านแอปพลิเคชันที่โหลด FIXZY นะครับโหลดผ่าน Apple Store นะครับหรือว่า Google Play Store ได้นะครับแล้วก็ใช้ผ่านเว็บไซต์ fixzy dot net ได้เหมือนกันครับผม
โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับใน description กับคอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลย แล้วก็เรื่องของบุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรายังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ซึ่งผมจะสัมภาษณ์ ซึ่งวันนี้สัมภาษณ์เยอะมากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง ดังนั้นอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจดีๆ ที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบนี้อีก อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ เขาจะได้มีแรงบันดาลใจไปทำครับ แล้วก็อยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้ไปสัมภาษณ์ใครครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ผมกับพี่รัชไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ